ท่านบรรดาเพื่อนบิสุุสมณเณรทั้งหลายอายาทโยมพุทธบริษัทเรื่องบ้าบ้าบมบมของผมพอจะเริ่มบ้าเทพก็หมดหน้าพอดีนี่มาตอนช่วงที่สองนี้ก็มาคุยกันต่อไปเรื่องความบ้าผมก็ได้เียวาวพระพรกับพระองค์ว่าประเทศไทยนะมีความอุดมสมบูรณ์ แ,แร่ธาตุที่มีคุณค่าสูงมากและมีราคาดีแถมก๊าซถมน้ำมันก็มีมากแต่ต้ว่าเวลานี้โอกาสที่นำขึ้นมายังไม่ถึงเพราะยังไม่ถึงวาระทุกสิ่งทุกอย่างต้องเกี่ยวกับวาระแต่ต้ว่าพศ .2524 ตอนนั้นฟ้าเริ่มสาง จะเริ่มบอกชะตาชัดว่าต่อนนี้ไปประเทศไทยจะมีความรุ่งเรืองแต่ก็ยังเอาดีไม่ได้ตอนนี้ผมก็ต้องขออภัยลืมไปว่าพระองค์ทรงตัสว่าพระองค์ทร,รงเหน็ดเหนื่อยได้เกินการช่วยเหลือบรรดาประชาชนพระองค์ทรงเหนื่อยมากก็อยากจะทรงมีความสุขหมายความได้พักผ่อนกันหน่อยสักที แต่ความจริงถ้าที่องค์ทรงตัดแบบนั้นไม่ใช่พระองค์ทรงเบื่อนายพระองค์ก็เห็นแล้วเวลากลางคืนเ็าถ้ามีเวลาพักน้อยจะได้บรรทมก็ต้องใช้เวลาถึงตีสองตีสองบรรทมหลับได้อยังก็ยังไม่ทราบบางทีแล้วก็เวลาออกเยี่ยมบรรดาประชาชนงานพระองค์ก็มากแต่แต่วันดูไม้ยขาหน่วยการแล้วเราเองก็เวียนหัวไม่ไหว อะไรอะไรก็อยู่ที่พระเจ้าอยู่หัวเขาเกณฑ์ให้ท่านไปหมดแม้แต่คนที่รับภาระไปเพื่อทำดีไม่ดีรงทรงบอกแล้วสามสี่ปีเขายัางทำไม่ได้ก็มีแต่งานจุงจริงจุงจริงทุกอย่างเล็กๆแต่น้อยพระองค์ทรงเห็นเป็นประโยชน์ก็ทรงสั่งให้ทำแล้วก็จัดการทำควบคุมการทำไปดูแลอยู่เสมอ เขียนว่าพระองค์ทรงเนหน็ดเหนื่อยจริงๆอย่างผมเองผมก็ไม่ไหวผมเคยคิดว่าใขยา้ผมเป็นพระเจ้าแผ่นดินแล้วก็ทำงานอย่างพระองค์ให้เพิ่มวันละสิบล้านเนี่ยผมไม่เอาวันละสิบล้านนะครับไม่ใช่เดือนละสิบล้านเนี่ยผมไม่เอาที่ไม่เอาเพราะอะไรเพราะว่าผมทำไม่ได้พระองค์ทรงบวชเนหน็ดเหนื่อยก็ทราบก็เลยกลับทูลว่า พระเขาได้สบายพระพรนะ่ะนี่ผมป่วยๆผมก็เผลอเหมือนกันก็ได้ถวายประพรกับพระองค์ว่าสองสี่ก็เริ่มเห็นแต่ต่อไปต่อไปหลายๆปีความแจ่มใสก็จะปรากฏแล้วก็ประเทศไทยเต็มได้วยความอดุดมสมบูรณ์ <c oughs> ว่าบรรดาประชาชนมีความอดุดมสมบูรณ์มีความสุขทรัพย์สินก็มีมากพระองค์ก็ทรงหายเหนื่อย แต่พระองค์ทรงตัดต่อไปอยังไม่ยอมแพ้ว่าตอนนั้นผมก็แก่แล้วครับมันก็เหนื่อยอีกแลหละก็เลยกถวายพระพรบอกการไปเยี่ยมเขาเฉยๆก็ไม่หนักไม่ต้องช่วยเขาทํแต่บอกถึงไม่ช่วยทําคนแก่มันก็ต้องเหนื่อยจริงของท่านรวมความพระบาสทสมเด็จจ้า่หัวก็ทรงตรัดแบบปกติปกติถ้าอย่างเราเราก็ถือว่าคุยแบบกันเอง คือว่าท่านทําให้ผมไม่ตื่นตกใจไม่ประมาณเองเป็นความเมตตาขององค์ถือว่าเป็นมหากรุณาที่คุณอย่างหนักในเมื่อผมถวายพระพรพระบาทสมเด็จเจ้าอยู่หัวไปแล้วจะทำยังไงผมก็หนักใจเว่าเรื่องที่ผมพูดไปแนตะ่มันไม่จริงหนระือไม่จริงความจริงเวลานั้นผมก็อาศัยพุทธบารมีตลอดเวลา แต่ผมก็เป็นคนจะต้องพิสูจน์ตัวเองแล้วก็พิสูจน์ผลงานงานทุกอย่างผมต้องอาศัยการพิสูจน์หมดไม่รู้ว่าผมจะทําอะไรก็ตามอะไรก็ตามที่จะเกิดขึ้นจะเชื่อนี่ผมจะต้องพิสูจน์ก่อนอย่างพวกผีพวกเทวดาที่ผมก็ต้องไปสูจน์ต้องชนกันจริงๆแล้วก็ชนกันจริงด้วยชนกันคราวไรผมสู้เทวดาไม่ได้สักที ผมก็ต้องเชื่อเทวดาว่าเทวดามีจริงเรื่องเทวดานชนก็นเยอะครับเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังเรื่องเยอะแยะเทวดากดดีพรมก็ดีพวกผีกดดีผมเจอมาเยอะมันจะไม่ได้การทรงเจ้าทรงผีก็ตามทรงเจ้าก็แล้วกันไม่เอาทรงผีคนทรงมาก่อนเนี่ยผมก็ดูเฉยๆดันดีไม่ดีผมก็ปราบมาเอาด้วย ว่าการทรงอลุยช่วยแชกแบบนี้หลอกลวงกันบ้างในตอนเด็กๆยังไม่บวชแต่ในที่สุดผมบวชก็มาแลบภาษาแรกผมก็หาทางพิสูจน์การพิสูจน์ไม่ใช่ดั้งทางนอกทางในคือใช้ลูกตาชนเลยใครเขาลือว่าการทรงเจ้าที่ไหนเก่งที่สุดไอ้ไม่เก่งผมไม่เอาที่ไหนเก่งที่สุด ไปที่นั่นไปพิสู์ความจริงโดนเขามาเสียรายผมหยุดหยุดนี่ม่เปลียนนะครับดับเครื่องเลยไม่ชนต่อไปสู้เขาไม่ได้ไปทบก,กับความจริงทุกอย่างฉะนั้นเรื่องนี้ก็ไม่กันแม้เนื้อในเมื่อถวายพระพรบัติบาสุนติจีหัวไปแล้วผมก็มันนั่งสงสัยว่าถ้อยคําที่ถวายพระพรพระองค์ไป มันจะมีความจริงตามนั้นหรือไม่ต่อมาคราวหนึ่งเรื่องที่กำเนิดมากที่สุดก็คือเรื่องน้ำมันเรื่องน้ำมันเนี่บรรดาท่านทั้งหลายในเมื่อผมยืนยันกันบัตรจริจีโหแล้วก็ปรากฏมีข่าวสะพัดข่าวสะพัดทั้งบรรดาคารวะและเพื่อนน่งเหลืองอย่างผม ก็ก็หาว่าผมบ้าแต่ความจริงไม่ได้ว่าทุกคนเนี่ยเป็นคนกลุ่มน้อยเป็นคนในน้อยถึงลูกศิษย์ผมที่เป็นนายทหารบ้างเป็นนายตำรวจบ้างที่เป็นข้าเจ้าบ้านบ้างข้าราชการพลเรือนบ้างได้ฟังคำคราบรามาดผมแล้วกลับมากมโหโทโส <c oughs> อยากจะไปบ่อมเขาแกมาเล่าให้ฟัง ก็เลยบอกว่านี่พวเเธอทั้งหลายฉันเองฉันเป็นคนถูกด่าถูกว่าฉันยังไม่โกรธแล้วเธอเองเป็นคนไม่ถูกด่าถูกว่าทำไมยิงโกรธแต่ก็บอกเขาว่าใส่หน้าผมก็บอกดีแล้วเขาว่าใส่หน้าเรา <c oughs> ถ้าเราไม่รับมันก็ไม่ขังอยู่ที่หน้าเราถ้าเราไม่รับมันก็ไปอยู่ที่เขาเราจะรับมาทำไม ในเมื่อการเวลามันยังไม่ถึงต้องรอหาถึง,ถงพศ .2524 ก่อนถ้าพศ .2524 ไม่มีจริงตามนั้นเธอก็ต้องไม่โกรธเขาไปบอกว่าครูบายจรยของผมสติสตังแทบไม่ดีบ้าบ้าบวมๆก็พูดไปอย่างนั้นเอง แต่ว่าบังเอิญมันมีจริงตามนั้นเธอก็บอกว่าเรื่องนี้เป็นความจริงคุณจะว่าอย่างไงก็เท่านี้ก็พอในเมื่อเตือนบรรดาลูกศิษย์ลูกหาไปแล้วก็ต้องผมก็ต้องพยายามเตือนตอนเองด้วยที่พระพุทธเจ้าทรงตรัสว่าอัตนาจูทยัตตานางังจึงกล่าวโทษโจย์ความผิดตนเองไว้เสมอ อันดับแรกต้องถือกติสมรยการที่พระพุทธเจ้าทรงตรัสที่ระหว่างเมื่อน,นันาน,นารันทคามก็ะจะคลื่ต่อกันอ <c oughs> ันนี้ผมก็ยังพูดไม่ค่อยชัดนะครับลิ้นไม่ดีอากาศเป็นเครียดที่พระพุทธเจ้าถูกนันทมานพกับสุภิยะปริพาชกสุภิยะปริพาชกนั่งด่าตลอดคืน นั้นถ้ามานบผู้เป็นหลานสรนเสริญตลอดคืนตอนเช้าพระไปบินดบายกลับมา <c oughs> เวลาไปบินบาตชาวบ้านเขาล่าฟังว่าลุงกับหลานมีคติไม่ตรงกันลุงด่าพระพุทธเจ้าตลอดหลานชมพระพุทธเจ้าตลอดคืนพระพุทธเจ้าทรงทราบก็ทรงเรียกประชมสง ทรงตัดว่านินทาพิกเวดูก่อนพิสุทธิ์นัหลายนินทาประสังสารเนสรรเสริญน,นินทาเป็นของประจำโลกจัดว่าเป็นธรรมดาของชาวโลกที่เกิดมาชาวโลกที่เกิดมาทั้งหมดเนี่ยที่ไม่ถูกนินทาไม่ถูกสรรเสริญไม่มีทุกคนจะรับทั้งคำนินทาและคำสรรเสริญแต่ขอพระทุกองค์จำไว้ว่าถ้าเราเป็นคนดี เขานินทาว่าเลวขนาดไหนก็ตามเราก็ไม่เลวไปตามคำเขาพูดถ้าว่าเราเป็นคนเลวเขาสรรเสริญว่าเราดีขนาดไหนเราก็ไม่ดีไปตามคำเขาพูดความดีและความเลวเป็นมาเป็นผลมาจากการประพฤติปฏิบัติฉะนั้นเธอทั้งหลายเธอจองอย่าสนใจั้งคำนินทาและสรรเสริญ อันนี้เป็นจุดหนึ่งที่ผมยึดเป็นคติของผมผมก็คิดว่าถ้าเราทำถูกทำดีเขาเยอะว,ว่ายังไง,ไงก็ตามคนที่ไม่ชอบใจเรามันมีสองรายการคือหนึ่งไม่ชอบเพราะทำตามไม่ทันมีอารมณ์ดิสยาสองไม่ชอบเพราะขาดผลประโยชน์ เราทําไปมันจเจริญรุ่งเรืองจริงแต่ไปขัดกับผลประโยชน์ที่เขาเจริได้อย่างวัดวารามถ้าเขาเคยได้ไรกันได้เราไปทําเข้าเราไม่ได้ไรก็ขัดใจเขาถ้าไม่เขาเขาหากินยากก็น,นี่เขาก็ต้องด่าต้องนินทาเราเป็นท้องธรรมดาคนใดที่ได้ผลประโยชน์จากเราเขาก็อาจจะสรรเสริญ แต่าคนนี่ก็สันเรินเมว่าได้ผลประโยชน์พวกคุณอย่าลืมนะว่าเขาจะสันเรินมันนานขณะใดที่เขามีประโยชน์เขาก็จะสันเรินแต่ว่าพอเขาทุกข์ทั้งอารมณ์ใจนิดเดียวเขาก็นินทางความว่าคำนินทาและสันเซินมันจะอยู่กับบคุคคลคนเดียวกันแล้วผมก็หันไปดูพระพุทธเจ้าเอง พผมุด้เจ้าเองท่านสมบูชนอยู่ถ้าถูกเขาด่าเขาดินทาตลอดผมยึดคตินี้มาจึงระงับใจไว้ว่าใครจยา,า,า,าว่าใครเยะกล่าวใครดินทาว่าอะไรยังไงก็ช่างเถอะถือช่างไว้ก่อนแต่ว่าขอบันเดือบรรดาเพื่อนวิสุทธิ์สมณีนายาโยมพุทธบริษัทจงอย่าคิดว่าผมเป็นพระอนาคามีหรือเป็นอารหาันต ถ้าไปคิดก็อย่างนั้นอย่าพลาดถ้าเขามาด่าดต่อหน้าเด็กก็ไม่แน่นักนะว่าเพราะ,ะอดทนไหวแล้วทนอดไหวอดทนไหวขึ้นไม่หวั่นไหวจริงๆทนอดหมามาถึงการยับยั้งใจมันจะไหวไปแค่ไหนผมก็ยังไม่ทราบดีไม่ดีเพราะอาจจะปึงปังโครมครามดา่าดังเอเขาก็ได้ ที่ขอท่านหลายจงอย่าเพิ่งคิดว่าผมดีอย่าคิดมากไป <c oughs> กรงควาขอท่านหลยพยายามฝึกการอดใจไว้อดไหวก็ไหวไม่ไหวมันก็พุ่พงพล่านมาเป็นของธรรมดาแต่พยายามดึงไว้ให้มากที่สุดให้หนักมากที่สุดจนกว่าจะดึงไม่ไหวเป็นการรักษายกำลังใจให้มีความสุข ตอน,นี้ต่อมาต่อเรื่องไปเมื่อผมอเมื่อผมคิดว่าจะต้องไิสูจน์ตัวเองโดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องน้ำมันผมก็คิดไม่ออกว่าผมจะไปหาใครดีที่สามารถจะชี้ช่องปล่องทางให้มันถูกทางเข้าใจแน่ชัดว่ามีจริงๆ <c oughs> ถ้าคิดว่าผมจะใช้กำลังมโนยิทธิที่ฝึกใหยกับพวกท่าน อันนี้ผมใช้แล้วหลังจากได้ถวายพระพรกับพระบาทสมิดจจ้หัวไปเขเลิกงานจิตเป็นสุขผมก็เริ่มพิสูจน์เทรื่องน้ำมันจริงๆแร่ธาตุต่างๆสภาวะของผมก็พบํำมันพบแร่ธาตุที่มีคุณค่าสูงแร่ธาตุที่มีคุณค่าสูงอย่างยูเรเนียมเป็นต้น ยูเรเนียมนี่ก็ถือว่าเป็นแร่ธาตุที่มีความสำคัญราคาแพงมากผมก็พบในประเทศไทยจุดใหญ่ๆจริงๆอาที่จุดมากๆจริงๆ16จุดแล้วก็เป็นแร่ธาตุที่มีเกรดสูงกว่าต่างประเทศมากที่เขาพบกันในเกรดไม่เท่าของเราเรื่องนี้ผมจะพูดเลยดียุดไว้ก่อน <c oughs> หยุดไว้ก่อนถ้าไม่ลืมก็พูดถ้าลืมก็แล้วไปต่อมาปรากฏว่าผมมีงานประจําต้องไปเยี่ยมลกูกเยี่ยมหลานจากจังหวัดราชบุรีแล้วก็หลังจากนั้นก็ต้องเดินทางไปโน่นไปจังหวัดชุมพรตอนมันผมก็ถึงเวลากําลังป่วยไข้ไม่สบาย แต่ว่าถึงเวลานัดนี่ผมก็ต้องไปคำว่านัดต้องเป็นนัดก่อนจะไปก็นั่งรถไปจากกรุงเทพไปพักที่บ้านซอยใสายลมเวลานั้นท่านพลอากาศโทรโมอมแลจะจวงเสริมสุดสวัดิ์จะเรียกว่าเจ้ากรมเสริมท่านยังเป็นเจ้ากรมสืส่อสารทกาอากาศอยู่ ก็มีคุณเลิศลักษณ์ที่เราเรียกว่าปู่เมเป็นคนขับรถเวลาไปคราวนั้นจะมีคุณนนทาน,นันตวงศ์ที่คนจะเป็นชอแล้วใครจำไ,ไ,ไม่ได้ก็จำไม่ได้ว่าใครบ้างไปสองสามคนออกเดินทางจากกรุงเทพไปก็ไปพักที่บ้านพักเขาทหาอากาศ มารับรอนอากาศที่โหหิน <c oughs> พอวันรุ่งขึ้นก็จะเดินทางต่อไปจังหวัดชุมพรพอนั่งรถไปถึงให้จะเป็นวันแรกมาไปถึงจังหวัดประจวบคีรีขันรลายกนบนล้อข้างหลังทําท่าเหมือนจะหลุดดังกุกกักกุกกักกุกัก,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 กไม่เป็นคนชํานาญในรถมากก็มีความสงสัย ขออนุญาตเข้าโรงซ่อมรถให้ช่างวิศว์ช่างร้านนั้นก็ดีผมก็ลืมชื่อลืมชื่อแะแล้วไม่รู้ชื่ออะไรชื่อร้านก็จําไม่ได้เขาดีมากทั้งพ่อทั้งลูกช่วยกันวิศว์ใช้เวลาเกือบสองชั่วโมงดูแล้เลือแล้ววิจน์แล้วลองวิ่งก็แล้วมันก็ไม่ดังผมก็อาจจะจัน์พอไปถึงที่ยนั้นที่ตรงนั้นเกิดโพธิษะอย่างหนัก ต้องขอเสือเขาเอามาปูที่หน้าร้านของเขาเอามอหนมรกคนนอนนอนนมไปคนนี้ไปด้วยอย่างนนทานต่วงเธอก็นั่งเฝ้ากใกล้ผมก็ไม่รู้จะทำไงอาการอย่างนี้ผมไม่เคยปรากฏขณะที่ปวรทีสะผมก็เป็นคนมีคติอย่างหนึง่งถ้าการป่วยขึ้นมาเมื่อไรจะมากแลอน้อยก็ตาม ผมมีความรู้สึกอยุดสมัยว่าการปวดครนนี้มันอาจจะตายหรือไม่ตายก็ได้ก็ต้องเผื่อว่ามันจะตายไว้ก่อนเพะเริ่มไม่สมบายผมก็ใช้กำลังใจควบคุมตามปกติอา <c oughs> รมณ์ใจก็สบายพออารมณ์ใจสบายก็ปรายเคยเห็นเทวด,ดาองค์หนึ่งรูปร่างใหญ่โตมาก แสแดงว่าเป็นเทวดาชั้นจาตุมหาราชท่านแต่งตัวปกติมาแบบคนธรรมดาท่านก็บอกว่าอาการปวดศีรษะอย่างนี้ต้องใช้ยารัตนตไตรฉันฉันเบ็นแค่หนึง่งแก้วกินยาแล้วก็จะหายภายในไม่ช้ายารัตนตไตรเวลานั้นผมก็ไม่รู้จัก ก่ถามท่านว่ายาละนาฏไรเป็นยาน้ำหรือยาผงท่านก็บอกว่ายาน้ำเทา้ามีขายที่ไหนท่านบอกใน,นตลาดประจุกิรีขันนี่ก็มี <c oughs> ไปหาซื้อได้โคตรก็ไม่เกินสามบาทก็บอกให้นนทานนตะวงไปเขาไปซื้อมาได้ก็ลองฉันดูว่าเดียวเดียวอาการปวดศีรษก็คลาย อาการพวสาคลายการดีขึ้นช่างก็มาบอกว่ารถไม่เป็นอะไรครับเวลานั้นก็บ่ายมากแล้วก็คิดว่าถ้าเราจะไปจังหวัดชุมพรก็ไปไม่ได้ไหนกลับไปพักที่บ้านรับรองขณะหาอากาศที่หหิน <c oughs> เป็นสถานีถ่ายทอดวิทยุก็ไปพักที่นั่นขึ้นไปก็ไปพักผ่อนเขาเรียกว่ามีความสุข ตอนเย็นประวันเวลาสุทุ่มเศษปรากว่าท่านจะกรมเสริมไปจากกรุงเทพไปถึงที่นั่นถามท่านว่าท่านจะกรมมาทำไมบอกทราบว่าหลวงพ่อป่วยเมื่อจะมาก็ป่วยแล้วพวกก็เป็นห่วงก็เลยมาที่นี่จะมาเยี่ยมอันนี้เป็นความดีของท่านยากการไปท่านต,ต้องขับรถเอง ก็อายุมากแล้วในในพล <c oughs> แต่ว่าแตงกพร้อมที่จะขับรถเองมีวความเหน็ดเหนื่อยพระสุขคุยกับท่านคุยอยู่ประมาณห้าทุ่มก็ปรารบกหลายหลายเรื่องก็ต่างคนต่างขออนญาตก,กันนอนพงเข้าข้างในท่านอนนอนข้างนอกเพราะห้องมันมีห้องเดียว <c oughs> พอปรากฏว่าเข้ามาในห้องผมก็ดับไฟใส่กลอนใส่กลอนนั้นก็ดับไฟพอเองตัตลงนอนปรากฏว่าเห็นคนคนหนึ่งสูงหัวระเพดานเดินเข้ามาเฉยเฉเดินไม่ต้องเปิดประตูแต่คืนเปิดหัวแกก็เลยประตูไปทางเยอะแกไม่ได้เรียกผมก็เดินเข้ามาเฉยผมก็แปลกใจเออคนคนนี้เข้ามายัางไง และไอ้นาต่างก็ม่ลูกกรงประตูก็ใส่กลอนไฟก็ดับื่อเห็นกันชัดแล้วเดินมาข้างเตียงก้มตัวลงไปหยิบหยิบหมวกแต่หมวกนีก่คับในลักษณะหมวกหมวกสมัยสัะรถถ้าคนแก่จะรู้จักพอหยิบหมวกแล้วก็ตันท่าสวงท่าท่าจะเดินออกเกลยบอกว่าเดี๋ยวก่อนจะเพิ่งไป มาคุยกันก่อนนั่งคุยก่อนถ่านก็น,นั่งท่านนั่งแล้วก็คุยกันถามว่าปกติอยู่ที่ไหนท่านบอกว่าปกติผมอยู่ห้องนี้ครับ <c oughs> แล้ววันนี้จะไปไหนท่านก็บอกวันนี้ผมจะไปอยู่ยามท่านมาช่อยอยู่ยามรักษาความปลอดภัยก็เลยบอกว่าเดี๋ยวก่อนคุยกัก่อนดีกว่าจะพิ่ไป มีอะไรจะต้องคุยกันท่านก็ถามว่ามีอะไรจะถามหรือเขาบอกว่ามีผมก็ลุกมาจากเตียงนั่งบนเตียงลุกจากที่นอนนั่งบนเตียงท่านก็นั่งข้างล่างแต่ผมก็ถามคําแรกว่าการที่ฉันปวดศิรษะวันนี้เป็นเรื่องเขาคุณใช่ไหมท่านก็บอกว่าใช่ครับ ถามว่าคนที่ไปบอกยาฉันวันนี้ก็คือคุณใช่ไหมท่านก็เลยบอกใช่ครับถามว่าทําอย่างนั้นเพื่ออะไร <c oughs> ฉันจะไปธุระฉันจะไปโดยธรรมแล้วทําไมมาแกล้งฉันท่านก็บอกผมไม่ได้แกล้งเพราะว่าผมก็มีธุระจะคุยกับท่านถามท่านว่าท่านจะคุยเรื่องอะไรท่านก็เลยบอกว่าท่านสงสัยเรื่องน้ามันใช่ไหม ท่านมวได้ถวายพระพรกับพระบาทสมเด็จชจ้าหัวไปแล้วว่าประเทศไทยมีน้ํามันแล้วก็ท่านอยากะก็ท่านก็เลยสงสัยว่ามันจะมีจริงหรือไม่จริงใช่ไหมก็ตอบว่าใช่ท่านก็ถามว่าท่านก็ไปสวดตื่กําลังของใจของท่านแล้วว่าว่ามันมีก็บอกว่าใช่ไอ้นั่นอาจจะเป็นรูป,ปาทานก็ได้เพราะว่าเมื่อถวายพระพรพระบาทสมเด็จเจ้าหัวไปว่ามี ไอ้การรงตัวนี้มันอาจจะยึดปเป็นอารมณ์คิดว่ามีดีไม่ดีของที่ไม่มีกับเห็นเป็นว่ามีไปกนคนใดมันก็ไม่แน่ดนอนนักท่านก็เลยบอกว่าถ้ากกอเพราะเรื่องนี้เนะี่ยผมยังทําให้ท่านโปรดทิศแล้วผมก็ไปบอกยาท่านในเมื่อเวลามันต้องเสียไปโดยเฉพาะอย่างยิ่งก็เลยถามว่าไอ้เรื่องรถท,ทําท่าร้อยจะหลุดนะท่านใช่ไหมเขาบอกว่าใช่ ผมแกล้งทําให้รถเสียงดังกิดกักๆคล้ายๆลอยจรุดท่านก็ยังไม่ตัดสินใจมามาพักท่านยังจะเดินทางต่อไปก็ต้องทําให้ท่านปรดทิศสเวลาทม่ได้มดหมดไปถ้าคืนเดินทางไปมันก็ไม่ทันจังหวัดชุมพรตั้งร้อยกิโลนี่ไม่ทันแน่ก็เลยถามท่านบอกว่าถ้าอย่าง,งานั้นเรื่องน้ำมันมันมีไหมท่านก็บอกว่ามีดูตามนี้สิ คำว่าดูตามนี้เนี่ยบรรดาเพื่อนไปสู่สสมรเลนทีบดาท่านพูดอะถ้าไม่ได้พูดสรงเดชเหมือนคนเราพูดอ้นั่นมีนี่มีอธิบายท่านโน่นท่านนี้ไม่ใช่อย่างนั้นท่านไม่ใช่อธิบายเลยลอยท่านบอกมาดูตามนี้สติตาเราเห็นหมดทั้งประเทศเลยเห็นชนกันก,กังทั้งประเทศมันมีที่ไหนบ้างโอ้โหดูตามสายผิวๆนะ ถ้าเราเห็นเป็นสายนี่มันเป็นผิวผิวไม่ใช่ส่วนลึกคือจากมาริเรื่อยมาจั่วทางนี่ออกทางสิงบรุรีเป็นลำแม่น้ำใหญ่จริงๆบางส่วนกว้างถึงหนึ่งกิโลเมตรบางจุดกว้างเกินกว่าสามกิโลเมตรส่วนที่แคบจริงๆจ,จะต้องไม่น้อยกว่าหนึ่งกิโลเมตรเป็นทางยาวมาก มาออกชนกับสายเหนือที่จังหวัดเขตสิงห์วัดสิงห์บุรีทางสายเหนือก็ไหลเรื่อยลงมาโน,น่นจากจีนจากที่เบตเนีว่าเรื่อยมาเลยเข้ามาถึงว่าเกตประเทศไทยได้มันยังไม่ถึงไทยแทยแ้ไทยเก่า <c oughs> เข้าถึงประเทศไทยเก่าๆคือได้เชียงตรงมันจะมีแร่ประเภทหนึ่งที่มีความร้อนสูง ไอ้เจ้าแร่ประเภทนี้เวลาน,น้ำผ่านมามันจะร้อนขนาดเป็นไอเดือดก็เป็นปันจจัยส่วนหนึ่งคือต้อมกลัน่นน้ำที่มีตะกอนสูงให้มันสุกน้ำตะกอนตกลงฉะนั้นน้ำมันที่ไหลมันจากด้านทิศเหนือจะมีความใสกว่าปกติ <c oughs> ถ้าถูกสายนะถ้าถูกน้ำมันจริงๆ ถามว่าเวลานี้ที่เ้าเจาะถึงจุดศูนย์จริงๆหรือยังผมก็ต้องตอบว่าศูนย์จริงๆนะมันยังไม่ถึงแท้มันถึงแค่ผิวของศูนย์จริงๆแค่ผิวถ้าลึกลงไปอีกประมาณสักกีโลเดียวเขาเจาะกิโลนี่กิโลสเสร็จจะพบน้ำมันมากกว่านี้เยอะและความใสของน้ำมันก็จะมีมากขึ้น เขาพูดย้ำอีกหน่อยถ้าหากว่าเขาจะขุดเขาจะเจาะอย่างที่ต่างประเทศเขาทํากันเขาต้องเจาะไปถึง6กิโลเมตรแล้วก็อันนี้มันจะถึงศูนย์กลางข้างล่างมันจะกลายเป็นทะเลเห็นเบสายนี่มันผิวถ้าถึง6กิโลเมตรย่างลงถึงทะเลเลยทะเลน้ํามัน ในนั้นเป็นทะเลทั้งหมดเป็นพื้นเดียวกันทั้งหมดโตใหญ่มากเต็มประเทศไทยเลยประเทศไทยออกไปหน่อยทะเลนี้เลยประเทศหมอจว่า่านยก็ไม่ไดนะ้ที่เลยประเททศไทยออกไปมันมีหน้าที่กว้างกว่าประเทศไทยอันนี้เป็นอ่างใหญ่มากผมก็ถามเทวดาองนั้นว่าถ้าดำมันอย่างปีพศ2518 โลกต้องใช้น้ำมันอย่างนี้น้ำมันใต้ประเทศไทยเจาะแล้วโดดมากี่ปีถ้าใช้น้ำมันปริวันปวันนัวทวันทั้งโลกนะโลกใช้วันหนึ่งเท่าไรจะใช้กี่ปีน้ำมันจะหมดถ้าบอกว่าถ้าโลกใช้น้ำมันปริมาณนี้เราก็ใช้ไป4ปี่พันปียังหมดไปไม่ถึง2 5บรรดาเพื่อนบิสุท์สมันเอ็นได้ย,ยโยมพุทธบริษัท เวลาบอกสัญญาเวลามันบอกหมดแล้วก็ต้องเลิกสินะวันนี้ก็ต้องขอลาก่อนวันที่ยีบ,ยบสองกรกฎาคมเหมือนกันขอทุกท่านยังมีความสุขสวัสดิ์พิพัฒนาะมบงคลสมบูรณ์ผลผลและจงเจริญไปด้วยจาาตุรพิทพรชัยทั้งสี่ประการมีอายุวันนะสุขภาระ,ระและปฏิภารหากทุกท่านเป็นไปสองสิ่งใด ก็ขอยได้สิ่งนั้นสงความปัรนนาจงทุกประการสวัสดี